วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมจะมาแนะนำต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ คือในกลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นไม้แปลกประหลาดใบสวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ผมชอบ เพราะว่าลักษณะมันเหมือนกับเจ้า ปลากระเบนนะ บางคนก็ว่ามันเหมือนปลากระเบน บางคนก็ว่ามันเหมือน แม่กุญแจโบราณโบราณอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนมาชมกันเลยครับว่าต้นไม้ต้นนี้คือ ต้นอะไรครับ ชื่อทางพฤกษศาสตร์ของเขาก็คือ Epipremnum pinnatum Skeleton Key นะครับ โอ้โห ชื่อจำยากมากจริงๆครับ ก็คือลักษณะของต้นนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันคล้ายกับต้นชนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเป็นอันนั้นมันเป็นวงของบอนก็คือในวงของอะโลคาเซีย ที่มันซ้ำกันน่ะ มันคล้ายกันมากคือต้น AlocasiaStingray นะครับ คือต้นนี้น่ะ มันเป็นกลุ่มบอนนะครับ แต่พอดีผมไปเห็นต้นนี้มา ซึ่งผมมองว่ามันคล้ายเจ้าต้น AlocasiaStingray มากนะ เดี๋ยวลองเพื่อนๆลองมาดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้าต้นไม้ต้นนี้ มันเหมือนอะไรกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนว่าทำไมผมผมถึงชอบต้นไม้ต้นนี้นะครับ ขอเกริ่นให้เพื่อนๆฟังนิดนึงเพราะว่า ในตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนชอบ ดำน้ำชอบสกูบ้าและคนนี้สวรรค์ของนักดำน้ำก็คือ ใครได้เห็นสติงเลย์หรือปลากระเบนเนี่ยถือว่า ไดฟ์นั้นนะสำเร็จละเออประมาณนั้นเลยครับก็คือแบบเป็นที่หมายปองของ ชาวนักดำน้ำกันนะครับเขาจะรู้คราวนี้ผมไปเห็นต้นนี้มาปุ๊บผมก็นึกถึงเจ้าสติงเลย์เลยคือปลากระเบนตัวใหญ่ๆนะ แต่มันก็ไม่ใช่ตัวอะโลคาเซียอีกเหมือนกันไม่ใช่ AlocasiaStingray แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม้นี้ผมจะเก็บสะสมเอาไว้ส่วนเพื่อนๆที่ชอบดำน้ำบ่อยๆแล้ว อยากได้ต้นนี้เก็บไว้ มันเหมือนเจ้า กระเบนมากครับกระเบนลาหูกระเบนอะไรก็ได้มันเหมือนปลากระเบนมากครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับว่ามันเหมือนยังไง เพื่อนๆดูใบใกล้ๆนะฮะดูลักษณะใบของเขาครับ มันจะเป็นไม้แปลกประหลาดชนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งไม้ชนิดนี้เนี่ย มันไม่ได้เหมือน Skeleton Key เลย Skeleton Key ก็คือ ไม้ โทษที Skeleton Key ก็คือกุญแจเป็นแบบกุญแจโบราณโบราณน่ะซึ่งฝรั่งเขาตั้งชื่อให้ไว้นะครับแต่ผมจะเรียกให้เข้าใจโดยตัวผมเองเลยครับว่า ตัวนี้ผมจะเรียกว่าส่วนตัวผมนะฮะ Epipremnum Stingray ผมเรียกแบบนี้ Epipremnum pinnatum Stingray อันนี้ผมเรียกเองนะครับแต่ชื่อจริงๆของเขาก็คือ Epipremnum pinnatum Skeleton Key นะอันนี้คือชื่อของเขาแต่ผมเรียก Stingray เลยแล้วกันเพราะว่ามันเหมือน นะครับลักษณะใบของเขา อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการขยายพันธุ์ของเขาของเจ้า กระเบนหรือ อ่า Skeleton Key เนี่ยเขาจะขยายพันธุ์เหมือนเจ้าตัว มอนสเตล่าเลยแบบเลื้อยนะฮะคือเขาก็จะตัดข้อ แบบนี้ ตัดแล้วก็ไปปักชำ นะครับ ตัดไปปักชำได้เป็นข้อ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 ไป ลักษณะต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเขาจะเลื้อยเป็นพุ่มนะครับเพื่อนๆเขาจะเลื้อยเป็นพุ่มสูงเกาะไปตามต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้กลุ่มจำพวกที่สามารถเลื้อยหาอาหารกินเองได้ภายในดิน แล้วก็รากอากาศ ไม่ไปเป็นกาฝากแย่งกับต้นไม้ต้นอื่นนะครับเหมือนพวกมอนสเตล่าดูเบียมอนสเตล่าเบอร์สเกียนา เขาไม่แย่งสารอาหารจากต้นไม้นะครับเขาแค่ ขอเกาะขออยู่รากเขาจะทิ่มลงไปในดินนะครับ แล้วก็ เขาจะมีรากอากาศของเขาด้วยซึ่งหาอาหารได้ด้วยทั้งสองแหล่งนะครับ ต้นนี้ชอบจริงๆ Skeleton Key เนี่ย อืมหรือ อีกระเบนอ่ะเออ Epipremnum pinnatum Skeleton Key เนี่ยอืม ชอบมากเรียกมันว่า Epipremnum Stingray เลยละกัน นะครับอย่าเพื่อนๆอย่าไปจำสับสนคล้องจองกับ ตระกูล AlocasiaStingray นะเพราะว่า Alocasia เนี่ยเป็นบอน ที่ผมมาพูดให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ก็คือ อยากให้เพื่อนๆจำแนกแยกออกให้ได้ครับว่ามันอยู่ในกลุ่มไหน genus ไหนนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆแยกออกให้ออกแค่นั้นเองส่วนในกลุ่มนี้ไม่ใช่มอนสเตล่านะครับไม่ใช่ฟิโลนะครับกลุ่มนี้เป็น Epi นะครับ Epipremnum pinnatum นะครับนะเป็นสกุลเป็นกลุ่มนะครับของกลุ่มนี้ไม่ใช่ฟิโลนะครับ ก็หลังจากที่ได้มาชื่นชม ก็ชอบชอบจริงๆครับใบมันแปลกเดี๋ยวมันจะเป็นพุ่มโตๆแล้วก็ จะหายาก ไม้ตัวนี้หายากอยู่เหมือนกันนะครับลักษณะใบของเขาแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทำการตัดชำแล้วแบ่งให้นะครับ แบ่งขายให้ก้านละสักห้าหกร้อยห้าหกร้อยชำกิ่งให้แล้วก็เอาไปเลี้ยงดูผมว่า คนที่ชอบดำน้ำ แล้วก็ชอบ ทะเลชอบกระเบนสติงเลเนี่ย ควรจะมีไว้สะสมเลยครับ ไม้ชนิดนี้ นะครับ ส่วนตัวผมนะผมว่ามันหายากอยู่เหมือนกัน ส่วนที่ถ้าจะเป็นบอนที่ผมบอกเป็นบอนสติงเลน่ะ บอนส่วนใหญ่อะมันจะยุบนะครับเวลาเลี้ยงถ้าเลี้ยงไม่เป็นหรือเลี้ยงแบบมือใหม่เนี่ยจะยุบแต่ต้นพวกนี้นี่ เลี้ยงง่ายครับแดดลำไรนะครับ ให้ปุ๋ย ออสโมโคสหรือปุ๋ยละลายช้า แล้วก็ มะพร้าวสับห้าสิบดินห้าสิบ ในการปลูกหรือบางคนจะใช้มะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับไม่ผิดไม่แปลกอะไรนะครับน้ำไม่ชอบเยอะชอบชุ่มชื้นเหมือนมอนสเตล่าเป๊ะเป๊ะเลี้ยงมอนสเตล่าผ่าน ก็ต้องเลี้ยง จัว Epipremnum ตัวนี้ได้ นะครับ วันนี้ก็เอาต้นไม้ต้นนี้มาให้เพื่อนๆชมเดี๋ยวจะทำการ ตัดกิ่งตอน แล้วก็เอาไปปักชำนะครับเดี๋ยววิธีปักชำมันจะคล้ายๆกับเจ้าตัว มอนสเตล่า เบอร์สเกียนาแบบเลื้อยเดี๋ยวผมจะเอา มาทำให้ดูนะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ มีประโยชน์แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่ มีความรู้อะไรกับต้นไม้ต้นนี้คอมเมนต์บอกผมใต้ล่างทีครับเพราะว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆนะครับผมก็เลยเรียกของผมเองว่า อีพิ สติงเลหรืออีพิปากะเบนนั่นเองนะครับเป็นกลุ่มของ Epipremnum pinnatum นะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์อีกทีนึงนะครับขอบคุณครับ